กินข้าวจ้า มีแหนม มีใส้กรอกเลือด
ยัง
วันนี้กินข้าวหลายๆ คน
อันดับต้นๆ อันดับสอง คุณสอบหลายบ่ หลายเอง เองอันนี้สอบ มี 39 คน
มีแต่ว่าตัวอื่นเขาเปิด เขาก็ไม่ประมาณ ก็แล้ว 79 แต่ว่าเขาไล่เปิดมาเปิด
กูยิ้มนะกูยิ้ม
แต่ว่าเมียเขาก็สอบ ไปมาคือเงินเดือนขึ้นก็รักกันไปเลย ตามยุค
สะออนใบผักอีเลิศ
เข้ากันดีดี
ใบบักใหญ่ ปอเปี๊ยะทอด พันผัก น้ำจิ้มจ้า แม่พูดถึง
เอาถึงไปอ่ะ ก็ยังด้วย นอนมา 3 ปีแล้วละ
ผู้ใด
ไปผัก ไปผักอีเลิศมันพันธุ์ใดเนาะ แล้วอุดมสมบูรณ์คักแท้เนาะ
มีขายของมาตั้ง 3 มื้อ
แม่น
ที่สวนเสือใบก่อนยังไงก่อน
น้ำดิน
อุดมสมบูรณ์เกิน
อยู่เขาเขียวน่ะ
ไปงานศพ
พี่น้องมันหลายเลย
งานศพไว้เด็กก่อน
น้ำดินนะครับ
แม่เก็บมาไม่เหรอ เก็บมาในป่า
เอาที่สวนเนี่ยไปข้างใน
น้ำจิ้มปอเปี๊ยะนี่เขาบ่ใส่พริกให้วะ
ไม่เห็นนะ
อันนี้น้ำจิ้ม
เอาก้อนตัวนี้หนึ่งก็แค่ตาคือน้ำจิ้มมันแบบนี้ใช่ไหมคือก็จะเอาไปตัวไทยๆ นะ
จิ้มถั่ว
ว่าปลาเพื่ออะไรเขาจะได้กินแบบพอไง
พ่อเลี้ยงนะแม่ นั่นแต่พ่อเลี้ยง
กินแล้วเลี้ยงปลาน้าของลูก เหมือนไปตา
เรามาขายเลยอยู่ พ่อเลี้ยง ฉันเป็นพ่อเลี้ยง ว่าแน่ช่วงปีใหม่คนสูบสา สาอะไรอยู่ มากันลูกเต้าพี่น้องมาโฮมกันเลยก็สูบปลาตาม
บ้านยาวด้วยสิ
เป็นลม